สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวกุลนาถไกรเมฆค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกนาถ ถาอ้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐินันท์ แซะโนนตาด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณ วันที
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งรวิน เขื่อนแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณาใจจันทร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณเฉลิมพลทองพานะคะ เป็นผู้ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะไม่รอช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับผู้นำที่ประสบผลสำเร็จ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ได้รับเกียรติจากคุณเฉลิมพลทองพา ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่จะมาให้ข้อมูลในหัวข้อ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เชิญท่านเฉลิมพลทองพานะคะ แนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักก่อนเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเนาะวันนี้นะครับกับผมครับเฉลิมพลทองพาครับประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย และก็ยังดำรงตำแหน่งนะครับในขณะนี้ก็จะเป็นโค้ชสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตของปปช.จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เป็นคณะอนุกรรมการของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นนะครับของสาธารณสุข จังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดจนถึงในส่วนของคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมนะครับอำเภอท่าปาแล้วก็เป็น คณะกรรมการชมรมพระเครื่องจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับเอกสาขาการจัดการวัฒนธรรมนะครับก็ฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ในตำแหน่งที่ท่านได้รับมานะคะ ท่านมีหน้าที่หลักๆทำอะไรบ้างคะ
ก็ตำแหน่งที่ได้มานะครับซึ่ง การทำงานทุกอย่างทุกสิ่งนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปถือตำแหน่งยศลาภสรรเสริญแต่คือสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำงานเป็นทีมนะครับสำหรับที่ผมได้รับคัดเลือกมาเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ผ่านหลายๆระดับตลอดจนถึงการเป็นประธานในระดับตำบลนะครับแล้วก็ ไต่ขึ้นมาเป็นประธานระดับอำเภอนะครับตลอดจนถึงเดิมทีก็เป็นคณะบริหารของจังหวัดนะครับแล้วก็ในปีหกสามก็มีโอกาสได้ขึ้นเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการยี่สิบห้าท่านจากทั่วประเทศนะครับหนึ่งร้อยห้าท่านนะครับก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จะเข้าไปในการที่จะประสานงานหรือว่าขับเคลื่อนงานทางด้านเด็กและเยาวชนนะครับ
ค่ะ เพราะเหตุใดจึงได้มาดำรงตำแหน่งประธานสภาเด็กและเยาวชนคะ
เหตุใดถึงมาดำรงตำแหน่งประธานนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ของเรานะครับที่พร้อมที่จะเข้ามาในการขับเคลื่อนโดยการเด็กคิดเด็กทำเด็กนำและผู้ใหญ่หนุนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับกับผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาเป็นประธานต้องผ่านการคัดเลือกหรือว่าเลือกตั้งนะครับในระดับตำบลนะครับจนกว่าจะมาถึงอำเภอจังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับการทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะพัฒนาตัวเองซึ่งผมก็ได้ยึดหลักในการทำงานของผมก็จะมีนโยบายต่างๆที่จะเข้ามาเป็นสภาเด็กและเยาวชนจนมีการขับเคลื่อนงานสภาเด็กเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์จนที่ประจักษ์ในระดับประเทศครับ
ค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
สำหรับการดำรงตำแหน่งนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็ได้เข้าไปเป็นประธานระดับตำบลก็คือตำบลจริมเนาะอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอยู่ด้วยกันสองปีก็หมดวาระนะครับก็มีการคัดเลือกใหม่ในปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับตำแหน่งประธานสมัยที่สองนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีว่าเรามีการทำงานจริงขับเคลื่อนจริงจนได้รับความไว้วางใจจากน้องๆสภาเด็กเยาวชนในในระดับตำบลอำเภอจังหวัดครับ
ค่ะ แล้วท่านรู้สึกอย่างไรต่อตำแหน่งหน้าที่นี้คะ
ก็การทำงานจะสำเร็จไปได้ก็ต้องมีทีมสำหรับตำแหน่งนะครับการเป็นประธานสภาเด็กเยาวชนมันก็รับหน้าที่หลายๆอย่างนะครับตำแหน่งมันอยู่กับเราไม่นานครับแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปเราก็พยายามที่จะประสานงานหรือว่าเชื่อมโยงภาคีและเครือข่ายในจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ มีการวางแผนการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการวางแผนของผมนะครับก็จะเป็นในนโยบายที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในในหลายๆฝั่งนะครับการทำงานคนเดียวบอกเลยไม่มีวันที่จะสำเร็จได้
ค่ะ แล้วตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งประธานสภาเด็กและเยาวชน มีแบบประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างคะ แล้วมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
สำหรับปัญหานะครับในการที่ทำงานสภาเด็กเยาวชนก็ส่วนใหญ่เนาะมันจะเป็น ในแนวของสภาเด็กและเยาวชนยังไม่มีการเข้มแข็งหนึ่งก็คือในระดับตำบล ซึ่งซึ่งระดับตำบลเป็น ระดับที่จะมีความเข้มแข็งน้อยที่สุดนะก็หนึ่งคือในระดับตำบลเนื่องด้วยว่า ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดสรรหรือว่ากรมกิจการเด็กเนี่ยให้มีสภาเด็กและเยาวชนขึ้นนะครับตามพรบส่งเสริมเด็กและเยาวชนนะครับฉบับที่สองแก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้มีการจัดสภาเด็กและเยาวชน ระดับตำบลขึ้นนะครับโดยการจัดสรรงบประมาณมาในพื้นที่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเราเหมือนทางเทศบาลหรือว่าอบตเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นเป็นงานฝากนะครับเขาก็เลยไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปส่งเสริมเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งปีมันก็มีงบประมาณมาถึงก็ไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะครับในการที่จะ ขับเคลื่อนสภาเด็กและเยาวชนนะครับแต่สำหรับ ที่แนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือหนึ่งเราเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายนะครับหนึ่งปีเราจะมีการจัดอบรมนะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่ดูแลสภาเด็กและเยาวชน ในทุกๆระดับตำบลอำเภอนะครับที่จะเอามาอบรมชี้แจงแนวทางในการทำงานนะครับเราก็ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเราก็ต้องมี มีพื้นฐานหรือว่ามีภูมินะครับที่จะดึงดูดให้เขา สนับสนุนสภาเด็กเยาวชนโดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้ไปเป็นประธานในพิธีก็ได้ชี้แจงและเน้นย้ำนะครับให้ทุกตำบลนะครับขับเคลื่อนงานสภาเด็กเยาวชนนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วมีวิสัยทัศน์ในการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ก็หนึ่งเราเอาใจแลกใจนะครับใจแลกใจทีนี้ก็คืออ่าเด็กและเยาวชนทุกคนนะครับ ที่มาร่วมทำงานกับผมนะครับผมก็จะมีนโยบายแบบว่าอ่าแบบพี่น้องเราไม่ถือตัวกันประมาณนี้ครับก็เราก็ ร่วมด้วยช่วยกันพยายามประสานงานกับน้องๆสภาเด็กและเยาวชนนะครับทุกระดับแล้วก็มี สิทธิและเสรีภาพนะครับหนึ่งคือการตรงต่อเวลาสองคือความซื่อสัตย์สุจริตครับในการทำงาน
ค่ะ เป้าหมายต่อจากนี้คืออะไรบ้างคะ
ก็เป้าหมายจากนี้นะครับของผมก็มีใจรักในในทางด้านวัฒนธรรมนะครับก็อยากจะทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนในการที่จะขับเคลื่อนสืบสานรักษาและต่อยอดให้เด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่ประจักษ์ในระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตอาสาในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมและอื่นๆอีกมากมายครับที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและเป้าหมายของผมก็อยากจะทำงานเพื่อสังคมต่อไปครับ
ค่ะคิดอย่างไรกับการทำงานเป็นทีมคะ
สำหรับการทำงานเป็นทีมนะครับในแนวคิดของผมคือ งานทุกงานจะสำเร็จไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีความร่วมไม้ร่วมมือจากทีม ทีมงานที่จะเข้มแข็งที่สุดนะครับ หนึ่งคือ อ่ามีประธานดีนะครับ ลูกน้องดี สามารถที่จะให้ทีมงานของเราประสบผลสำเร็จได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าประธานไม่ดี ทีมงานดี มันก็เข้ากันไม่ได้ครับ เราก็ต้องเชื่อมโยงหากันและกัน
ถ้าจะมีการพัฒนาตนเองในด้านใดในฐานะที่เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนคะ
การพัฒนาตนเองนะครับ เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาเริ่มได้ที่ใจตนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร หนึ่งคือการพัฒนาที่จิตใจของเราครับ จิตใจมนุษย์คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะคิดบวกในแนวทางที่ดี ยึดมั่นถือมั่นนะครับ ในการทำงานโดยคิดดีทำดี และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอต้องขอขอบคุณ ท่านประธานสภาเด็กและเยาวชนนายเฉลิมพลทองทองพานะคะที่
ครับ
ได้เสียสละเวลามาให้พวกเราได้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ เพื่อจะนำบทสัมภาษณ์ไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจในการศึกษาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ